สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เก้าแปด หนึ่งสองสาม ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม test test สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะหันษามหาสนุก นะเป็นช่อง รายการดูดวงนะช่องเดียว ซึ่งบอกถึงดวงดาวในแต่ละวัน นะครับเออไม่มีใครมานั่งทำให้คุณอย่างนี้หรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับอาจารย์ด้วย นะครับเออเพราะฉะนั้นเวลาแจ้งอัพคลิปอะไรเดี๋ยวก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันที นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะแฟนคลับหลายคนติดต่อมาบอกหาคลิปของอาจารย์ไม่ค่อยเจอ นะครับทั้งๆที่ปล่อยเวลาเดียวกันนะ เออทำไมมันไม่เจอมันอาจจะเป็นระบบเน็ตหรือมันอาจจะยัง error เออเหลืออยู่มั้ง <laughs> นะ วันนี้นะครับพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขึ้นหกค่ำเดือนห้าปีฉลู นะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ <coughs> นะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเพราะเป็นดีผีพิฆาต นะครับ ให้เลิกไม่ได้ด้วยนะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ <coughs> ในช่วงนี้นะก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกแฟนคลับนะหลายท่านนะครับ ทั้งลูกค้าเก่ากึก <laughs> เออเก่ามาก บางคนบอกดูไปทั้ง สามสี่ ปี ก็กลับมาใหม่ เอออาจารย์จำได้ไหม <laughs> ใครจะไปจำได้ใช่ไหมเออก็มีบ้างนะเออที่พอยังจำได้นะซึ่งถ้าไม่เหมือนใครนะ เออเพราะฉะนั้นหลายคนมาดูดวงชะตาลูกค้าใหม่ก็มีนะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แต่ละคนจะถามเหมือนกันคล้ายๆกันนะในเรื่องของความทุกข์อุปสรรคต่างๆบางคนบอกดาวพฤหัสบดีย้ายไปแล้วเนี่ยทำไมชีวิตฉันถึงยังไม่ดีขึ้น พูดเหมือนกันเลย นะดูมาหลายที่แล้วพฤหัสย้ายบอกว่าดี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 ยังไม่เห็นมีอะไรเลยบ่อแบบ่อมีไกนะพอมาดูดวงชะตาอาจารย์เสร็จปุ๊บอาจารย์อธิบายให้ให้ฟังและเข้าใจ นะครับเขาก็บังอ้ออ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยพื้นฐานดวงชะตาของคุณเนี่ยว่าดวงคุณเนี่ยมีอะไรรองรับอยู่ นะนี่คือสำคัญเพราะดวงคุณดีหรือไม่ นะครับถ้าอาจารย์ดูดวงคุณดีดีแน่นอนคุณเตรียมรับเงินล้านร้อยล้านได้เลย แต่ถ้าดวงคุณพื้นฐานยังมีข้อจำกัดขีดจำกัด นะกรรม ยังดึงขาเจ้ากรรมนายเวรยังดึงขาคุณอยู่ข้างนึง ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าดาวจรจะมาดีนะครับมันก็เป็นเพียงโอกาส นะเป็นเพียงแค่โอกาส เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเร่งนะครับโดยการปฏิบัติอย่างน้อยๆสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตาเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆเนี่ยนะหรือ หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับจะเกรงใจพระเกรงใจเจ้า นะขอพรขอพระเมตตานะต่อพระพุทธองค์นะครับเออพระสมณโคดมนะพระพุทธเจ้า นะคุณก็ไปดูในในของอาจารย์ได้มีวิธีการขอพร นะครับเออขอพระบารมีพระพุทธองค์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา นะให้แคล้วคลาดปลอดภัยก็จะถือว่าเป็นมงคลดีในดวงชะตานะครับพยายามสวดมนต์ทุกวัน นะวิธีการแก้เคราะห์แก้ภัยเนี่ยในดวงชะตาในการสะเดาะเคราะห์นะครับในส่วนของอาจารย์เนี่ยนะมันก็มีอยู่หลายวิธีเพราะฉะนั้นถ้าวิธีที่ทำโดยง่ายๆเลย นะครับก็คือให้คุณสวดบทพระคาถาหมอมงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สูงที่สุดในดวงชะตา นะเออคุณไม่เห็นนะรูปพระพุทธเจ้าของอาจารย์เนี่ยนะ ถือ อ่ามีดอกบัวนะครับมีพระมหาสังมีบาทนะ มีรัศมีมีฉับพลันทรังสีนะครับแล้วขั้นบนเนี่ยจะเป็นดอกบัวขั้นบนเป็นยัน มงกุฎพระพุทธเจ้า อันศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุด นะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับก็ให้คุณสวดบทเนี้ยนะอิติปิโสวิเสเสอิเนี่ยนะครับสวดแบบเนี้ยร้อยแปดจบ นะครับคุณสวดได้อยู่แล้วสั้นๆร้อยแปดจบสวดติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดคืนจะสามารถแก้เคราะห์สะเดาะเคราะห์สะเดาะภัยได้ง่ายๆทำด้วยตัวของคุณเอง นะครับแต่ต้องร้อยแปดจบนะเออเพื่อคุณจะต้องหาเวลานิดนึงแล้วก็พยายามตั้งจิต ให้ดีให้นิ่ง นะสามารถแก้เคราะห์แก้ภัยได้ในช่วงนี้แล้วสามารถขอพรได้ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาประจำในวิสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น หกค่ำ ความฝันในขึ้นหกค่ำเนี่ยถือว่าตัวความฝันเนี่ย ไม่แปลว่าดีหรือร้ายประการใด นะครับอยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะแต่ในวันนี้ผู้ฝันฝันเรื่องร้ายอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะไปเล่าอะไรให้ใครฟัง นะครับคือวันนี้ถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่เก็บไว้ไม่ต้องไปบอกใคร ดีที่สุด นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของ การใส่เสื้อผ้าชุดใหม่เลยนะครับประจำในวัน พฤหัสบดีนะเป็นสวัสดีมากสระหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีเทวา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีเทวดาเอ้ตัดผมเออตัดผมเทว วันพฤหัสเทวดารักษาตัดเล็บไม่ดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีมีโชคลาภ นะ ในดวงชะตา โอเค นะครับมาถึงเสียง ซี เอ็ม ซี ประจำวันกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซี เอ็ม ซี ประจำในวันนี้นะได้ใบที่ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไป เลขที่ออกนะเจ็ดสิบห้า <laughs> ช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งหยุดนิ่ง ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวมากมายนะ นะครับแต่เป็นเวลาที่ชีวิตของคุณควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีที่รออยู่ข้างหน้า นะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง นะเพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนนิดนึงนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะเกิดปัญหาระหว่างความรักความสัมพันธ์ของท่านและคนรัก สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะมักเกิดปัญหาอุปสรรคมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นคุณควรพิจารณาเลือกอาชีพใหม่ นะครับจะเป็นผลดีมากกว่านะบางคนทำอาชีพ เดิมมาเนี่ยไม่ไม่ดีสักทีนึงไม่เจริญสักทีนึงทำแล้วขาดทุนขาดทุนขาดทุน <laughs> คุณจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะต้องคิดได้แล้วนะไม่ใช่ว่ายิ่งทำยิ่งทำยิ่งจมยิ่งจมเนี่ยก็ไม่ไหวอะนะก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อมา ในเรื่องของการสมัครงานนะครับท่านควรเปลี่ยนเส้นทางในการทำงานเสียใหม่ จะเป็นผลดีในดวงชะตา ในเรื่องของคะแนนสอบในวันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะ นะในเรื่องของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะครับ โอเค นะในดวงชะตาก็ มาถึง ปรากฏการณ์นะผ่าดาว today กันเลยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะ มาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะเพราะฉะนั้นสีที่ควรเว้นเลยในวันนี้ก็คือเว้นสีม่วงนะเว้นสีม่วง สีที่ดีประจำวันก็จะมีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้นนะครับ สีที่ดีสุดๆเลยในวันนี้คือสี แดงนะสีแดงแรงฤทธิ์นะสีบานเย็นได้นะครับแล้วก็สีรองรองลงมาก็คือสีเขียว นะครับแต่ แล้วก็อัญมณีที่ดีที่สุดก็คือทองคำ นะครับทองคำไม่ใช่คุณติดทองคำแท่งใส่กระเป๋าติดตัวไว้ นะเวลาคุณนอนกลางคืนคุณคุณก็ใส่ทองนอน ติดตัวนะสบายเลยนะ <laughs> ระวังโดนทุบหัวนะเออ น้ำที่ดื่มน้ำแดง นะน้ำออกแดงๆไม่ไม่ไม่เลือดเข้าปาก <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห นะเออ แหม อันนี้นะ มาถึงทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า ให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคล ในดวงชะตาของคุณ นะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยวันนี้คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตา นะครับคือถ้าดวงใครเนี่ยในจรปีตามเกณฑ์อายุโหรเนี่ยถ้าเสาร์เสียเป็นกาลีมันให้คุณระวังในเรื่องเก่าๆนะครับคุณมีเรื่องเก่าไหมเรื่องเก่าในอดีตแบบ เออของคุณน่ะแหละมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นของเก่าต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับอาจจะสร้างความเสียหายให้คุณพอชีวิตคุณจะดีๆเรื่องเก่ามาแล้วมันก็ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ และคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณเป็นสีประจำวัน นะครับดีที่สุดถือว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นถ้าไม่คาดฝันก็อย่าไปนึกถึงมันครับ เออทำใจนิ่งๆสบายๆนะไม่งั้นคนเขาเรียกว่าไม่คาดฝันเหรอพอฝันฝันแล้วมันจะมาไหม <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงมันนะทำใจสบายๆหลั่นล้าไปวันนะครับแต่ในดวงชะตาของคุณ นะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับถ้าเป็นในเรื่องของงานก็มั่นคงดีเงินก็ดีครับ ในดวงชะตาของคุณ นะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะมีโอกาสได้เงินได้ทอง ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะมีความ เหน็ดเหนื่อย นะครับคุณจะต้องขยันนะต้องขยันให้มากยิ่งขึ้น นะบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ยผลตอบรับก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะในดวงชะตาของคุณนะครับต้องอดทนนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณหวังในเรื่องของการเจรจาหรือติดต่อสื่อสารสิ่งใดก็แล้วแต่ นะครับ สามารถพูดคุยติดต่อเจรจาได้ในวันนี้จะเป็นผลดีต่อเจ้าชะตา นะครับบุคคลซึ่งช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ลักษณะพูดคุยเก่งผิวขาว นะครับเออรูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยใช้การสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี วันนี้การเจรจาต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ก็อาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบไปบ้าง นะในดวงชะตาของคุณ แต่ถ้าดวงคุณพฤหัสเสียคุณมักเป็นคนเจ้าชู้ นะไม่ค่อยที่จะมีระเบียบสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณ นะครับหรือคุณอาจจะจู้จี้จุกจิกเพราะทำให้คนรอบข้างนี่เบื่อหน่ายคุณ ก็เป็นปัญหาก็ได้นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในเรื่องฐานะทางการเงินก็จะประสบผลความสำเร็จ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยหรือชาวราศี พฤษภแล้วก็ตุล นะถือว่าวันนี้จะมีคนให้ความเคารพและเกรงใจ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับให้ระวังในเรื่องของอายุ คือโรคพยาธิต่างๆนะครับหรือดวงชะตาคุณเนี่ยในช่วงนั้น ในปีนั้นมีเกณฑ์จะต้องไปเยี่ยมใครในโรงพยาบาล หรือถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยคุณก็ไปเยี่ยมคนในโรงพยาบาลอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้ง นะครับให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บโรคลมทุกชนิด นะครับรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะราหูเกี่ยวข้องกับ เงานะเงาของกรรมนะในดวงชะตา โอเคนะครับนะปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในนี้ถือว่า <laughs> แหม เห็นข่าวใช่ไหมเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อย ปล่อยเครื่องรางของขลังใส่กันนะโอ้โหสำนักสักยันต์ตีกันนะ <laughs> โอ้โหก็อย่างว่านะเอออารมณ์มันก็ไม่ดีอะไรหรอกนะ มันใจเย็นๆเอาไว้ดีที่สุด นะครับอย่างที่บอกในวันนั้นดวงชะตามก็อาจจะไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะเอออย่างที่บอกดาวอังคารก็เสียนะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และโทสะ นะไม่ค่อยดีนะครับแล้วมันก็ยังไม่ค่อยดีสักทีเดียวด้วยเช่นกันนะดวงในวันนี้ถือว่า อังคารก็ยังเสียอยู่ พุธ พุธก็เสียอยู่ นะเหมือนกัน แล้วก็วันนี้ก็มีเสียเพิ่ม <laughs> โอ้โห จะอะไรขนาดนั้นนะเออเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่เช้า เช้ามืดเลยนะครับแต่ก่อนสว่างก่อนหกโมงเช้าเนี่ยถือว่าดาวอาทิตย์ติดพิษนาค เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของ พิษนาคเนี่ยคือภัยทางน้ำ นะก็ระวังการตกน้ำตกท่ามีปัญหาหรือ สุขภาพร่างกาย นะครับมีแผลเรื้อรังรักษายาก นะครับคือดวงชะตาใดก็แล้วแต่ถ้าติดพิษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้โทษหรือเกิดอันตรายนะครับหรือเกิดความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป นะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะในดวงชะตาคุณ ตั้งแต่เช้ามืดเป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็ระวังไปตลอด ทั้งวันด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคาร วันพุธวันอาทิตย์ ราศีเมษราศีพิจิกราศีเมถุนราศีกันราศีสิงห์เพราะฉะนั้นชีวิตคุณเนี่ยให้ระวังเรื่องเดือดร้อนด้วยประการต่างๆอันตราย นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในวันนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอิทธิพลในดวงชะตาเนี่ยดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศีจันทร์ย้ายราศีในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีจันทร์ก็เป็นมหาอุด ในดวงชะตามหาอุดหมายถึงวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะมัก ประสบผลความสำเร็จ ถ้าเป็นดวงชะตาผู้หญิงก็ถือว่ามีเสน่ห์มากเสน่ห์สุดๆนะครับแต่ถ้าเป็นดวงชะตาผู้ชายมักมีเรื่องหยุมหยิมกับผู้หญิง เออมักเป็นส่วนใหญ่ นะก็มันก็แปลกนะเออเห็นผู้หญิงที่แบบ นั่นๆมันมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเออในดวงชะตา แล้วก็ ดาวพระจันทร์นะครับในช่วงสองวันครึ่งนี้อ่าไม่สองวันครึ่งอ่าดาวจันทร์ย้ายมา <coughs> ก็มาเจอราหู นะคู่หนี้สินเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์การรีไฟแนนซ์ต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ อ่าความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับลึกลับซับซ้อนมีเรื่องพิศวาสปิดบังซ่อนเร้น นะในดวงชะตานะครับ จันทร์เจออังคารก็ระวังชู้สาว <laughs> เออวุ่นวายสับสนไปหมดนะ อยู่ในศีลในธรรมก็ไว้ดีที่สุด นะครับ โอเคนะคะนะคะประมาณแก๊หนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย <laughs> มาถึง เริ่มต้นที่ลัคนาราศี เมษกันเลยนะครับ แหมถ่ายดูดวงชะตาทุกวันทุกวันเนี่ย นะพวกคุณไม่เบื่อกันมั้งเหรอ <laughs> งานก็งานนะคุณไม่เห็นนะบางทีดาวเสาร์มันไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเสาร์ตั้งสองปีครึ่งมันอยู่ตำแหน่งเดิมใช่ไหม เออ <laughs> เออ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วันนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพการเงิน หมายถึงคุณเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง นะครับในดวงชะตาแต่ถ้าคุณทำราชการทหารตำรวจถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะวันนี้คุณจะต้องขยันให้มากยิ่งขึ้น นะครับดวงของคุณเนี่ยดาวพระจันทร์ย้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ ดาวการเงินคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จแต่ดาวการงานของคุณวันนี้เสียไม่ค่อยดีต้องระวังในเรื่องของงานไว้ด้วย นะครับเป็นงานแบบไหนก็สิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตนะของเก่าๆต้องระวังนิดนึงมันอาจจะเสียหายนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยชาวราศีพฤษภดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับ ถือว่าดวงคุณจะมีความสนใจในการทำงานดีนะครับในวันนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยพุธไปอยู่ภพกัมมะ วันนี้ถือว่าการเงินก็ดีนะครับการงานก็ยังดีอยู่นะในดวงชะตาของคุณ ช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รักงานมาก นะครับรักงานมากเพราะดาวศุกร์อยู่กัมมะดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักศุกร์อยู่ไหนรักรักในเรื่องนั้น รักในเรื่องนั้นในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย งานบอกแล้วเงินบอกแล้ว ความรักของคุณดาวคู่กลุ่มรักนะครับเพราะฉะนั้นคู่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในดวงชะตา นะต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพโสภะ นะวันนี้ถือว่าดีได้รับการสนับสนุนสนับสนุนส่งเสริมดี นะครับในดวงชะตา ในเรื่องของงานถ้าคุณทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรืองานที่คุณจะต้องเดินทางก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับในดวงชะตาแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยเดี๋ยวพอสิ้นเดือนมีนาคมแล้วดวงคุณก็จะดีในเรื่องงาน ไปหกเดือนเต็มๆนะครับถึงแม้ว่าหลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะพักกลับมาไม่กี่วันครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากสิบ สิบวันเองมั้งประมาณเนี้ยเออไม่กี่วัน ท่านจะเดินหน้าแล้ว นะบางทีคุณ เครียดคิดมากดาวย้ายมาตดยังไม่ทันหายเลย <laughs> แต่ว่าเออดีแล้ว <laughs> แป๊บเดียวไม่นานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณวันนี้ก็ไปอยู่ในภพลาภะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปฐุมเกณฑ์จันทร์เป็นสิบแท้แก่รักพระราศีทรงศักดิ์เช่มช้อยสุขสามดังนี้จะเจริญยิ่ง ในดวงชะตาถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับให้คุณพยายามไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไว้นิดนึงจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ดวงคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่สู่พระวันนี้การเงินโดดเด่นมาก มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ นะครับประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดี นะแต่ดาวการเงินเสีย เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอุปสรรค นะก็ต้องระวังนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักคู่ไม่ดีเลยนะครับ คู่ไม่ดีและใครคู่ในอดีตแบบจะสร้างความเสียหายคุณต้องระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณเนี่ยมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มในดวงชะตา ดาวประจำตัวก็เสียอีกต่างหาก อยู่ภพมรณะ เมื่อชีวิตคุณเนี่ยนะครับต้องระวังเหตุเพศภัยต่างๆซึ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์พุธพุธศุกร์เล็งชะตาต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดหนึ่ง ถ้าดวงชะตาใครเข้าเกณฑ์เบญจเพสดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะเนี่ยคุณต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะ นะครับบางคนหนักก็ถึงขั้นเสียชีวิต นะหรืออาจจะมีเรื่อง ทุกข์ อย่างใหญ่หลวงยังต้องระมัดระวังไว้นิดนึงสำหรับดวงบางคน นะครับให้คุณเนี่ยพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณนะ ถือว่าในเรื่องของเงินพุธการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีอยู่เรื่องเงินนะ การงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณวันนี้ดาวประจำตัวอยู่ภพอารินะครับการเงินก็เป็นอาริให้ระวังในเรื่องของคดีความนะอดทนไว้นิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอบคอบนะการงานอาจมีอุปสรรคปัญหานะครับมีคู่แข่งก็เป็นธรรมดา นะ ลาภะโชคลาภก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงานนะพระจันทร์ก็ไปอยู่ในภพมรณะนะโดยตำแหน่งก็เป็นมหาอุดถือว่าวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ งานทางไกลมั่นคง ดีในดวงชะตาแต่ถ้างานงานใกล้ๆไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่นะครับในดวงชะตาของคุณต้องระมัดระวังส่วนการเงินนะก็ยังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ความรักคุณคู่ครองก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานวันนี้ต้องระวังเพราะดาวการงานคุณเสียต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังดีอยู่ นะการเงินดีอยู่โชคลาภก็ยังที่จะพอมีเข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณนะ เออเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการงานเป็นพิเศษ นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยดวงคุณเนี่ยการเงินมีเรื่องเสียเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่วันนี้ มีแต่เรื่องเสียเงินต้องระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับในเรื่องของเครดิตอุปสรรคต้องระวังไว้ด้วย นะครับแต่ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยให้ระวังไว้เลยในดวงชะตาของคุณอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด นะครับในดวงชะตาของคุณต้องระวังนะแต่สิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะอย่างที่บอก ชาวราศีมังกรถ้าคุณมีพระหัตถ์อยู่ไม่ต้องกลัวครับ สบายใจได้ นะปืนยิงก็ไม่เข้าเพราะไม่มีลูก <laughs> ดวงคุณไม่ต้องคิดมากให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับต้องระวังเรื่องเก่าๆจะสร้างความเสียหายกับคุณนะ ในเรื่องของการเงินก็บอกไปแล้วนะครับการงานวันนี้ต้องขยันให้มากยิ่งขึ้น นะในดวงชะตาคุณอย่าใช้อารมณ์นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมีนต่อมาเลย ราศีมีนดวงของคุณเนี่ยอุปสรรคไม่ค่อยดี และอาทิตย์ยังเสียอีกวันนี้ ต้องระวังให้มาก นะครับในดวงชะตาถ้าคุณมีศัตรู ศัตรูใกล้ตัวครับเพราะอริคุมรักคือศัตรูวิ่งหาคุณนะวิ่งหาคุณในหนึ่งเดือนนี้ต้องระวังไว้นิดนึงอย่าประมาทนะครับในดวงชะตา นะ ในช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยนะต้องขยันให้มากยิ่งขึ้นถึงจะมีเงินมีทอง นะครับโอเคอันนี้คือครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะ เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยมาเสี่ยงไพ่ดูนะครับว่า ดวงคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แม่จะพยายามให้เกินยี่สิบนาทีเกินทุกทีเลย ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง หนึ่งสองสามสี่ใบนี้กัน ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่ม เช็คโง่สาสีโง่ฉีดป่วยเก้าจับนะ เออสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟก The Star นะครับค้นฟ้าคว้าดาวนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความหวังมีศรัทธาจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จนะถ้าคุณคิดที่อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือออกจากงานคุณจะต้องคิดดูให้ดีก่อนนะครับไปหางานที่ใหม่ได้ก่อนถึงค่อยออกจะดีที่สุด นะในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะได้รับเงินจากงานนะครับในดวงชะตาที่ทำมาในระยะเวลายาว ความรักของคุณในช่วงนี้คุณก็อาจจะอยู่ในสังคมอยู่นะยังไม่ค่อยจะมีความสนใจสักเท่าไหร่นะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ก็ สองถ้วยเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในวันนี้จะได้พบมิตรที่ดีถ้าคุณมีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักวันนี้สามารถปรับความเข้าใจพูดคุยกันได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการงานการติดต่อประสานงานเป็นผลดีได้รับการสนับสนุนส่งเสริมต่างๆการเงินขอร้องขอความช่วยเหลือได้ประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนที่ได้ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับ เด็กถือไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าการงานมีโอกาสได้พบช่องทางใหม่ๆในการทำงาน นะมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องงานเงินรวมถึงในเรื่องของความรักก็เป็นโอกาสของคุณนะในดวงชะตาในวันนี้นะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะครับ เออ ก็ติดต่อมาได้ หรือถ้าใครสนใจที่จะบูชามหายันนะครับ ดวงนะโมพุทธายะนะ เพื่อเสริมดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ